อีซูซุ มิวเอ็กซ์ Ultimate แต่งใส่ชุดแต่งคาโต้รอบคันแล้วหล่อขนาดไหน ไปชมกันเลย ในส่วนของคันนี้นะครับผมสีขาวมุก สวยๆ แบบนี้เติมแต่งด้วยชุดคาโต้รอบคันเข้าไปนะครับผมบอกได้เลยว่าใครที่กำลังสนใจ อีซูซุ มิวเอ็กซ์ อยู่นะตอนนี้นะครับ ใส่ชุดแต่งแบบนี้ขับแล้วหล่อสวยมากๆนะครับผมด้านหน้ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวพามาชมทีละจุดกันนะฮะเดี๋ยวเริ่มจากในส่วนของ ฝากระโปรงด้านบนดีกว่านะครับ อันนี้เราจะมีในส่วนของสติกเกอร์นะครับผมของ Emperor นะครับติดมาให้ด้วยนะครับผมในส่วนของด้านล่างก็ก่อนหน้านี้ที่ m ิ X จะออกมานะครับโลโก้จะใหญ่นิดนึงแต่ตอนนี้เล็กลงแล้วนะครับผมถัดมาด้านล่างก็ในส่วนของกระจังหน้านะครับ ระหว่างตัว Ultimate ตัว Elegant นะครับ อันนี้จะเหมือนกันเนาะจะแตกต่างกันที่ตัว Active นิดนึงนะครับผมเดี๋ยวเราเผื่อวันไหนเรามีส่วนของตัว Active มาจะเอามาให้ชมนะครับผมแล้วก็ด้านล่างนะครับผม สวยมากๆเลยนะครับกับชุดแต่งคาโต้นะครับผมยื่นออกมานิดนึงนะครับผมเท่านั้นยังไม่พอยังมีในส่วนของไฟเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวนะครับ มีไฟด้านล่างด้วยตัวนี้ช่วยเพิ่มเรื่องความสวยงาม และก็ ความชัดเจนเวลาเราขับกลางคืนนั่นเองนะครับผมมาต่อกันที่ด้านข้างเลยดีกว่านะครับผมด้านข้างเนี่ย ในชุดแต่งคาโต้ของเราชุดนี้นะครับผมจะมีในส่วนของคิ้วล้อมาให้ด้วยแบบนี้นะครับผมคันนี้เนี่ยลูกค้าเปลี่ยนล้อด้วยนะครับผมเป็นล้อแม็กขอบ 18 นะครับผม D-Stone Storm นะครับผมในส่วนของล้อแม็กเนี่ยลูกค้าชื่นชอบแบบไหนนะครับผมสามารถเลือกได้เลยนะครับ มาต่อกันที่ด้านหลังเลยนะครับ ก็ในส่วนของด้านบนสุดละกัน ก็จะมีในส่วนของสปอยเลอร์ติดตั้งมาให้นะครับผมแล้วก็ ที่เป็นไฮไลท์มาก ๆ เลยในส่วนของ m ิ X ตัว 2025 ในรอบนี้นะครับผมไฟท้ายนะครับผมจะยาวกว่าเดิมตัวนี้ เพิ่มความสวยงามและก็ดูสปอร์ตมาก ๆ เลยนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะฮะในส่วนของตัวด้านกลางตัวนี้นะฮะเราจะติดสติกเกอร์ Emperor เข้ามาแล้วก็คาดเอวนะครับผมแบบนี้เลยเนาะแล้วก็จะมีในส่วนของ กันรอยเวลาเปิดปิดประตูนะฮะอันนี้ติดตั้งมาให้นะครับผมแล้วก็ด้านล่างนะครับก็จะเป็นชุดแต่งมาให้แบบนี้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของทรวดทรงของ ท่อหลอกนะครับผมจะเป็นประมาณนี้นะฮะในส่วนของด้านท้ายสวยๆแบบนี้เลย มาต่อกันที่ด้านในเลยนะครับผมในส่วนของ Ultimate นะฮะ ภายในเนี่ยสีภายในจะต่างจาก RS นะครับผมใครที่ชื่นชอบแบบสีดำดุๆนะครับผมต้องเป็น mux RS นะครับแต่ใครที่ชอบแบบโทนสีออกพรีเมียมนะครับผมดูสวยๆสบายตาประมาณนี้นะครับต้องเป็นรุ่น Elegant และก็ Ultimate เท่านั้นนะครับผมภายในก็เหมือนเดิมครับผมหน้าจอ 9 นิ้วนะครับผมมาพร้อมกับฟังก์ชันมากมายนะครับผมที่มีมาให้นะครับ ในส่วนของพวงมาลัยนะครับผมรอบนี้นะครับจัดเต็มจริงๆนะครับผมเฉพาะรุ่น Ultimate และก็ mux RS เท่านั้นนะครับผมเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับผมการขับขี่เนี่ยนุ่มนวลและก็แม่นยำมากขึ้นนะครับผมสำหรับการขับขี่เนาะก็เหมาะทั้งกับสุภาพบุรุษและก็สุภาพสตรีนะครับผมการบังคับเลี้ยวต่างๆนะครับผมตัวนี้บอกได้เลยว่านิ่มนวลกว่าเดิมมากๆเลยนะครับผมและก็ระบบ ADAS นะครับผมตัวนี้มีมาให้เช่นเดียวกันนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ Isuzu mux นะครับผมใครที่กำลังตัดสินใจอยู่นะครับผมจะดูที่ไหนดีจะซื้อที่ไหนดีนะครับผมก่อนที่จะตัดสินใจแนะนำให้เข้ามาชมรถตัวจริงนะครับผมที่โชว์รูมของเราได้เลยนะครับผมของผมจะอยู่ที่ Isuzu สาขาบางละมุงนะครับผมติดเส้นสุขุมวิทรับรองว่าที่นี่โปรโมชั่นดีโดนใจไม่แพ้ที่ไหนแน่นอนฝากติดตามด้วยครับ